สวัสดีครับวันนี้อมรเดชพาเพื่อน ไปพ่อมิมไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเอามิม ไปเลยครับไปเดี๋ยวพาไปเอามิมเตรียมมีดเรียบร้อยบ่มีกรรไกรตัดยิงใส่มีดตัดแทนนะครับ โอเคครับ มาไกลหอดหมองมาแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมเอาบันไดมาความ นะครับผมหนักพอสมควร
อะไรหรอ
อยู่ทางนี้ครับอยู่ทางนี้ไปกันเลย
สวัสดีครับพี่ เราต้องถ่ายวิดีโอตามเขาไปด้วย ถ่ายวิดีโอตามเขาถ่ายวิดีโอตามเขา
โอเคครับผมมาถึงแล้วครับ เห็นภาพเลย นั่งสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาตีมิมกันครับผม
อะไรเหรอ เดี๋ยวจรวดนะ
ไปเนี่ยไปเนี่ย ไปคนไปคน ไปคนเร็ว เจ้าของบ้านเพิ่นให้ครับมาลักมิมเพิ่นมาลักมิมเพิ่น ไปเอากันเลย โอเคไปกันเลยครับ เอาไปไหนนะ โอ้โห ขอหนึ่งนะครับเออ
ก็บ่รู้เด้อ เห็นอยู่เดะแต่ว่า เออแก่ ถ้าได้เป็นแม่เลี้ยงสักอย่างเลย
จรวด
เครื่องมันส่วนหลายเลย
ไม่ค่อยเห็น
ยังห่างกัน
เอาอะไรอ่ะ
ไกลๆเด้อบักลา
อุ้ยพึ่งเหรอคะ
วิธี นะ
พึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
ระวังระวัง
อ๋อ
โอเคครับผม รังสวยๆครับผมห้างสวยๆเลย เอาแบบไม่ต้องทำลายครับผม
มันไม่ตก
สวยๆไปเดี๋ยวไปกินกันเลย แก้วครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เฮาได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับห้างสวยๆนะครับแต่ว่า ต้องโซ่ละอยากสี เริ่มสีป้าห้างแล้วเริ่มสีห้างแล้วครับ ตอนนี้แม่ก็ยังยังยังเต็มอยู่ยังมีอยู่ นะครับเนาะ มาเดี๋ยวเรามาใส่ถาดกัน นะครับเดี๋ยวเราใส่ถาดกันเลยมา ตั้งใส่ถาดกินกันแบบนี้เลย ขอเก้าอี้ว่างหน่อยได้ โอเคครับผม หลังจากไปตีมิมมาเรียบร้อยเดี๋ยว ม่อนเดชสิผ้าซิมเบิงเลยแล้วผ้าลองซิมเบิงห้างมิมห้างใหญ่ๆสิเนาะ แต่ว่าน้ำหวานอยากจีหน่อยนิดหน่อยนะครับ บาดเลยแบบ ไว้ทีมงานน้ำ ครับ
ก็ได้ยำมามัน หมักไว้โอ้ ตัว
นี่ครับผม ครับ
มันดูกมันน่ะโอ้เป็นน้ำนมเป็นน้ำนมเลย
ครับผม ลองคำเหนียวครับผม
จัดไปมุมคำเดียว อืมโอ้ สุดยอดเลย
สุดยอดครับดังแบบเต็มๆครับแซ่บ ใส่ลูกพี่ เอาไปให้ลูกพี่ซิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผม เอาคำใหญ่ๆเนาะให้ลูกพี่เนาะ เอาจะคำกันก่อนให้ลูกพี่เอา อือหือ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำหวานครับ น้ำหวานบ่หลายครับน้ำหวานหมดละ แต่ก็พอมีครับผม พอได้จิ้มอยู่ครับน้ำหวาน อีกจะคำครับ อือหือ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจอมรเดชพาเพลินขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ